ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมนนท์ Autoglam เช่นเคยครับกับฟาร์มหมีอยุธยาครับวันนี้พามาชมงบ เจ็ดแสนนี่แหละครับวันนี้ เจ็ดแสน อีกแล้วนะฮะคันนี้เป็น FC อยู่เชียงรายครับผมเห็นป้ายไหมอุบลราชธานีครับเป็นลูกค้าที่ให้เราเนี่ยหารถให้ด้วยครับเพราะว่ารถเนี่ยลูกค้าเนี่ยไปจองอีกที่หนึ่งก็คือไม่ได้รถนะครับจองมานานมากก็เลยบอกว่าคุณนนท์หารถให้ผมหน่อยนะครับได้ไหมผมหาให้ไม่เกิน สามสี่ วันประมาณนี้ได้รถเลยครับได้เป็นที่จังหวัดอุบลมานะครับก็ศูนย์ที่นั่นเนี่ยผมก็ดิวให้นะครับก็จนได้รถออกมาอย่างที่เห็นนะครับลูกค้าเลือกเป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดครับลูกค้ายอมรอนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับกับล้อรุ่นใหม่ลายใหม่ล่าสุด Wake Force ครับเป็นรุ่น วี เอฟ เอส เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับสีดำเงานะครับคันนี้เลือกให้เข้าคุมโทนกับตัวรถนะครับเป็นดีไซน์ตัวใหม่ล่าสุดที่โชว์เบรกแบบจังๆนะครับสำหรับตัวล้อเนี่ยเป็นสเปคกว้างเก้านะครับออฟเซ็ตบวกสิบห้านะครับสเปคเนี้ยสำหรับ Everest Next Gen เนี่ยโหลดสองนิ้วแบบนี้นะหล่อลงตัวล้อเนี่ยล้นไม่มากนะครับกับยาง อาร์ ที เนี่ยถือว่าลงตัวที่สุดแล้วครับเพราะว่าลูกค้าท่านนี้วิ่งบนดอยครับแล้วก็อาจจะใช้ทางดำด้วยแล้วก็ on-road แล้วก็ off-road ด้วยก็แนะนำเป็น อาร์ ที ตัวนี้ไปครับสองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบก็คือวัยรุ่นสไตล์ดูไบอย่างที่ผมทำครับลุยได้ทุกที่นะขาดไม่ได้ครับคือเบรกครับผมลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นเบรกสีแดงครับกับโลโก้สีขาวครับฮับสีทองด้วยนะครับก็คือโดดเด่นดูหล่อดูลงตัวดูรวยอีกแบบนึงนะฮะใส่เข้าไปเนี่ยกับล้อ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยคือโชว์เบรกแบบจังๆโชว์ว่าเรามีเบรกเราว่าเรารวยอะไรอย่างนี้ สำหรับ Everest เนี่ยเดิมๆมันสูงมากครับลูกค้าบอกว่าอยากได้ทรงวัยรุ่นดูไบแบบที่คุณนนท์ทำเลยนั่นก็คือโหลดไป สองจุดห้า นิ้วนะครับสเต็ปของเราเลยด้วยโช้คตัวท็อปสุดครับเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับปรับสูงต่ำเนี่ยได้ตั้งแต่นิ้วหนึ่งสองนิ้วแล้วก็สองนิ้วครึ่งอย่างที่ผมทำอันนี้นะฮะก็ถ้าใครอยากได้ทรงวัยรุ่นดูไบก็มาที่ Autoglam เท่านั้นครับเราของแท้แน่นอนครับผมส่วนโหลดสองนิ้วครึ่งนะครับจะต้องเพิ่มลูกหมากกันโคลงด้านหลังนะครับเพราะด้านหลังเนี่ยของ Profender ไม่ได้ทำนะครับเราก็จะแนะนำเพิ่มเข้าไปนะครับโหลดสองนิ้วแล้วก็ต้องเพิ่มแผ่นใต้ท้องครับของออปชั่นกันกระแทกกันแหลกพวงมาลัยนะครับเวลาไปลุยไปเจออะไรที่มันสิ่งกีดขวางนะครับลอดใต้ท้องเราก็ปลอดภัยหายห่วงครับราคา สองพันเก้าร้อย ใส่ไปเลยครับไม่แพงนะฮะชุดท่อเสียครับคันนี้ก็เลือกเป็นตัว เอช เค เอส ก็คือเป็นปลายคาร์บอนนะครับราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับคันนี้เลือกเป็นปลายเดียวนะครับก็คืออยากได้ซุ้มเสียงที่มันทุ้มๆไม่ได้ดังมากก็แนะนำเป็น เอช เค เอส ครับเพิ่มแรงม้าได้ห้าตัวด้วยนะครับเพิ่มแรงม้าเครื่องยนต์ไปอีกหนึ่งอย่างครับนั่นก็คือกล่องเพิ่มแรงม้า ดี ที อี สามารถปรับได้สามโหมดครับมีทั้ง Race Sport Eco นะครับคันเร่งไฟฟ้าคันนี้ก็ใส่ครับเป็นของ ดี ที อี ปรับได้สามโหมดเหมือนกันครับจูนได้ละเอียดแต่ละโหมดก็มีทั้งโหมดสปอร์ตโหมด Race โหมด Sport Plus นะฮะคันนี้ก็ให้เราติดฟิล์มด้วยนะครับเป็นฟิล์มของ Blaupunkt ครับเป็นแบรนด์เยอรมนีนะครับก็คือติดทั้งสลูปนะครับแล้วก็รอบคันนะครับบานหน้าเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเนี่ยแปดสิบครับด้านนอกเนี่ยจะมืดมากด้านในเนี่ยจะใสเคลียร์แล้วก็ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางวันและกลางคืนเนี่ยชัดเจนชัดแจ๋วครับฟิล์มเนี่ยมัน สองหมื่นเก้าพัน นะครับพร้อมสลูปนะครับถ้าไม่เอาสลูปก็ สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับที่ขาดไม่ได้ครับสำหรับสีดำนะครับรถสีดำแบบนี้นะฮะถ้าใครเคยใช้รถสีดำจะรู้ดีว่า รอยขนแมวเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายมากนะครับไม่ว่าเราจะเช็ดไม่เราเราจะโดนอะไรต่างๆเนี่ยไปร้านล้างรถเนี่ยเจอผ้าขนหนูแข็งๆเนี่ยลายขึ้นง่ายแน่นอนครับคันนี้ปกป้องด้วยฟิล์มใสรอบคันครับเป็นตัวท็อปสุดครับราคาเนี่ย แปดหมื่นห้าพัน บาทคือโคตรคุ้มนะครับช่วยทำให้ตัวรถเนี่ย ไม่เป็นขนแมวมันซ่อมตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องแก้ไขไม่เหมือนสีรถที่เราต้องไปทำสีอ่ะอ่าคันนี้ก็ wrap คิ้วดำไปรอบคันครับโลโก้นะครับกระจังหน้าคางหน้าแล้วก็ rack หลังคาหูกระจกนะครับราวบันไดไฟท้ายเนี่ยเรา wrap ให้หมดจุดที่มันเป็นโครเมียมของเดิมเนี่ยลูกค้าบอกให้ wrap ให้หมดเป็นวัยรุ่นดูไบแบบที่เราทำก็แนะนำแบบนี้ครับราคา หกพันเก้าร้อย บาทรอเลยนะครับก็จะดูคุมโทนแล้วก็ดูเป็นทรงมาเฟียแบบนี้นะรถสีดำนี่คือมันหล่อจริงนะประมาณนี้ครับกับ Fc เชียงรายครับงบ เจ็ดแสน บาทฝากเอาไว้ครับสำหรับใครที่อยู่ภาคเหนือครับเจอคันนี้เห็นเนี่ยก็คือเบรกแดงเนี่ยมีคันแรกเลยนะครับอาจจะเป็นโนหนึ่งที่นั่นเลยนะก็ฝากเอาไว้ครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ